Hello guys, my name is Junior.
ฮัลโหล
Hello, my name is Tay.
สวัสดีจ้ามื้อนี้คุณยายกับหลานๆก็สิมาพาหลานมาใส่บาตรอีกมื้อนี้ <laughs> อีกมื้อหนึ่งจ้าพาหลานหัดใส่บาตรยามมื้อเช้า
Ultimate.
เตรียมของให้หลานใส่บาตรจ้ะ จั่งสิรู้จักเฮ็ด พระกำลังมา
นี่มาม่าไงก็เลยไปถอดเอาไข่ก็น่ากัน
อาจูเนียร์ถือ เหมือนเต้เต้นะครับ
Oh yeah, I need dog food.
อืม
อยู่ปอไหนนี่อยู่อยู่ปอไหนนี่ อยู่ปอไหน
ฉัน
กำลังจะขึ้นปสอง
เต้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 
ปห้า
ปห้า ปหกแล้ว
นั่นนั่นนั่นเสียงเพลงมาหลานข่อยย้อน หลานข่อยย้อนที่เสียงเพลง <laughs>
แค่อธิษฐานในสถาน หาไง แดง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  เลขเล่าแรง
พูโตเดี๋ยวจะโดนอีกเจ้าพูโต
มันออกเป็ด
เดี๋ยวจัดการพูโตสิ จัดการพูโตกันนะ มันหลบมันหลบมันหลบพูโตหลบ มันเห็นเฮาลงมามันก็อยากลงมานำ พระกำลังมา เอา คู่เนี่ยจำไว้นะลูกใส่เป็นคู่คู่กัน เอาไป ลุ่มกันละบัน ลุ่มกันล่ะ อ่ะนั่งลงครับ จูเนียร์
แต่มาม่าบอกว่า แต่มาม่าบอกว่าหก
คนหนึ่งไม่มาโดนติดนิมนต์
อืม
ไม่มีพระ
อืม ฮัลโหล
ฮัลโหล
เต้เต้เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
โอเค จูเนียร์เสร็จแล้วนะ
ผมกินหน่อย
โอเค ได้ครับ
ไปล้างก่อน
ครับ อ้าว จบคลิปแล้วครับ จูเนียร์ ดูซิฟูโต น่ะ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  ดูฟูโตพี่น้องเอ้ย ฟูโตเอานั่น ว่าตั้งแต่พระมามือใดเฮาพักเฮาเนี่ย เอ้ย นั่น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  นั่นแล้วสิถึกไม่แซ่บ้าน บ่ เห็นหมาตัวอื่นน่ะ ครับ
มันมีรู
อ่ะ จบแล้ว จบคลิปให้หน่อย ลาคลิปก่อน
Make sure to like and subscribe and put on notification on. Make sure to share with your friends and family. Make sure to comment down below.
สวัสดีครับก่อนลูก
Bye.
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะยามมื้อเช้าก็ ใส่บาตร กับหลาน
Go to shower.
เอา <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า